อีสานนัวสวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้กินลาบก้อยซอยจุ๊กับพี่กับน้องหลายคนค่ะ อันนี้หั่นเฮ็ดลาบค่ะพี่น้อง ลาบเลือด ลาบขมค่ะ หั่นทั้งเครื่องในทั้งเนื้อค่ะ รวมกันแล้วก็อุเพี้ย ต้มเพี้ยให้สุก เอามาเทแช่ไว้ค่ะพี่น้อง จะเป็นตอนบางๆ น้อยๆ ค่ะ เฮ็ดลาบ นี่ค่ะ มีครบเบิดค่ะ เครื่องใน ตับ ผ้าขี้ริ้วพวกนี้ค่ะ แช่ไว้แล้วก็หั่นหอมค่ะ ต้นหอมผักชี หอมเปรย์ หอมแดงค่ะพี่น้อง แล้วก็เฮ็ดแจ่วเพี้ยค่ะ แจ่วขมกินกับซอยจุ๊ค่ะ เอาไว้จุค่ะพี่น้อง แบบนี้ค่ะ ให้ผู้ใหญ่เพิ่นกินเนาะค่ะ มีเพี้ย ข้าวคั่ว พริกป่น ต้นหอมผักชีค่ะ แล้วก็น้ำปลา ชูรสค่ะพี่น้อง เฮ็ดแบบบ่ยากค่ะ อันนี้น้ำเพี้ยที่ต้มสุกเด้อค่ะ ก็สิใส่ไปในเนื้ออีกค่ะพี่น้อง ผักกับได้บักแตงค่ะ อันนี้หั่นจุค่ะพี่น้อง เตรียมเครื่องเสร็จแล้วก็ปรุงรสค่ะ จะเอาน้ำเพี้ยที่ต้มใส่ไปอีกจักหน่อยค่ะพี่น้อง เครื่องปรุงก็สิมีเกลือ น้ำปลา ชูรสค่ะ ข้าวคั่ว พริกป่นเนาะค่ะ เพี้ยก็สิมีรสขมอยู่แล้วค่ะพี่น้อง ถ้ามักขมแฮงก็เพิ่นก็สิใส่ดีขมลงไปอีกค่ะ จะมีมาในถุงในอันที่ไปซื้อเนื้อล่ะค่ะ เพิ่นก็ให้มาเป็นถุงพร้อมค่ะ ใส่ข้าวคั่ว พริกป่นเนาะค่ะ ชูรส น้ำปลา เกลือค่ะ ต้นหอมผักชี หอมเปรย์ หอมแดงค่ะ ใส่ลูกโดดลงไปนำค่ะ เนื้อมันสดค่ะพี่น้อง เฮ็ดลาบกินบ้านเฮามันก็เลยแซ่บเนาะค่ะ หลังจากปรุงแล้วค่ะ ปรุงแล้วรสชาติได้แล้วก็สิใส่ เพิ่นสิใส่เลือดค่ะ กินแบบทั้งดิบทั้งสุกค่ะพี่น้อง ก็ขอโทษขออภัยสำหรับคนที่บ่ได้กินดิบเนาะจ้า นี่ค่ะ คนให้เข้ากันเสร็จแล้วจั่งสิใส่เลือดลงไปค่ะ อันนี้เพิ่มความขมค่ะพี่น้อง ขมอ่ำหล่ำ แล้วก็เอาเลือดใส่ค่ะ เอาเลือดใส่ ถ้ามันจางก็อาจจะเติมน้ำปลาจักหน่อยค่ะ แต่อันนี้เพิ่นปรุงมาพอดีแล้วค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะพี่น้อง กินลาบก้อยซอยจุ๊นำกันค่ะ กินหลายคนนี่มันม่วนมันแซ่บค่ะพี่น้อง อยู่บ้านเฮา มาจ้า แซ่บๆ นำกัน สวัสดีค่ะ